งานที่ทำก็เป็นการพัฒนาศักยภาพ ชมรมผู้สูงอายุนะครับ โดยใช้ผู้สูงอายุเป็นศูนย์กลางร่วมกับภาคี เช่น อปท.ในพื้นที่ รพ.สต.โรงพยาบาล การ พัฒนาศักยภาพชมรมผู้สูงอายุ จะเป็นกระบวนการในการให้ผู้สูงอายุได้รับรู้ข้อมูลข่าวสาร รวมทั้งสอนให้ผู้สูงอายุได้วิเคราะห์วางแผนและการบริหารจัดการชมรมผู้สูงอายุ การมีส่วนร่วมของผู้สูงอายุที่อยู่ในชุมชนเองเนี่ยยังไม่ค่อยพัฒนา หรือมีโอกาสจึงมาทำงานประเด็นของผู้สูงอายุเพื่อเชื่อมโยงแล้วก็ต่อยอดแล้วก็หนุนเสริมให้ชมรมผู้สูงอายุในพื้นที่ต่อไป การเข้ามาร่วมงานกับมสพช.นะครับทำให้ได้เครือข่ายก็ได้เรียนรู้การทำงานในด้านงานผู้สูงอายุของเครือข่ายจังหวัดต่างๆเพิ่มขึ้น ผมได้มีการแชร์ข้อมูลประสบการณ์การทำงานในพื้นที่ของภาคเหนือให้กับทางเครือข่ายที่เข้าร่วมประชุม รวมทั้ง นำข้อมูลชุดความรู้ต่างๆ ประสบการณ์ที่ได้เข้ามาร่วมกับมสพช.ครั้งนี้เนี่ยจะได้นำไปใช้ประยุกต์ใช้ในพื้นที่ต่อไปครับ